อ๋อมันต้องเป็นแนวแนวนอนใช่ไหมพี่สาย
ใช่ <laughs> นั่นมีคน ไปล้างไปล้าง
กูจะบอกว่าอาจารย์ใช่ไหม นี่ค่ะนี่ มาจากไหนวะคุณนาย
อ๋อกระดาษทิชชู่เช็ดออก
นี่นะคะเมืองไทยเมืองสัตว์นะคะ
เราจะอยู่
มีคนดูไหมอ่ะ มี
สวัสดีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ม.ขอนแก่น
เราก็ไลฟ์ใส่กันนะคะ
สวัสดีคนดูห้าคนนะคะ ไปล้างก่อนไป ไปล้างตีนออกดีๆ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ พาไปดูหน้าเวทีหน่อย บอกอาจารย์ซอขึ้น ลำเพลินด่วน จีนอนก่อน โอ้อาจารย์ซอ บอกอาจารย์ซอขึ้น ขึ้นเวทีด่วน รออาจารย์ซอจะนอนก่อน
อ๋อนี่ไง อันนี้ไข่
<laughs>
นี่นะคะ เรามาดูเพชรลำเพลินกันเนาะดูอาจารย์ อันนี้อาจารย์ซอนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น
เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเวทีนะคะ
เอ้า มันแชร์จะไปยังไง
ยังแต่งตัวยังไม่ได้
อันนี้อาจารย์ซอนะคะทุกคน รู้จักอาจารย์ซอพี่สายร้องให้อ่ะ
อือฮะ
แฟนพี่ใส่เผื่อมันติดคอ
ใส่ให้ดูหน่อย ใส่ได้ไหม คล้องคอให้ดูหน่อย
หรือว่าใส่ได้เอา ท่าน
ยืนดู ยืนก่อน ยืนก่อน ฮะ
นี่นะคะแดนเซอร์นะคะทุกคน เห็นไหมหนูบอกแล้วเป๊ะเลย
มันใส่ได้พอดีคอไหม หรือว่ามันสั้นไป
พอดีไหมคะ หันเห็นไหมหนูบอกแล้วว่าพอดี
ขอบคุณแม่ยก เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเวทีนะคะ
แต่จะไปเหรอ
ก็เขาอยาก
มันเลอะเด้ อันนี้ดูแดนเซอร์ค่ะ
จะไปดูบอยสิริชัยหรือว่าเพชรลำเพลิน
เดี๋ยวเราจะอ่า พาไปดู ข้างหน้าเวทีแล้วกันเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะ เข้าถึงได้แค่ไหนเพราะว่า อ่า มันค่อนข้างที่จะเละ อันนี้นะคะ
จะพาไปดูบรรยากาศรอบข้าง
อันนี้ก็ แม่ยกอาจารย์โซ
อันนี้ใคร น้องบีม
พี่แต่ไปทางไหน
เอาเอาปิดไว้หน่อย
ก็แดนเซอร์เหมือนกัน
ปิดปิดขึ้นนะ เพชรลำเพลินครับ อยากดูวงไหน วันนี้มีแปดวงนะคะ ทางนู้นจะเป็นวงหัวใจเกินร้อย ทางนู้นจะเป็นระเบียบ ทางนู้นจะเป็นระเบียบนะคะ วันนี้มีแปดวงนะคะ ทางนู้นสิริบอยสิริชัย ทางนู้นจะเป็นวงระเบียบ
ร้อยปีที่แปด เอกลักษณ์วัฒนธรรมกับเรื่องกับกทมขอนแก่น เอาความสุขให้พี่น้องแฟนๆกันต่อครับกับในลูกทุ่งช่วงที่สาม คุณแดงพรที่มาคุณเล็กนิลวัฒน์สองแหบแซ่
อุ้ย ไปหน้าเวทีไม่ได้มันเละ เละหมดเลย หน้าเวทีมันเละหมดเลย อะไรนะ
พร
อยู่ตรงนู้นค่ะ
พรหรือว่าใครนะ
อ่า แกจะอยู่บนรถคันนั้น ที่ที่มีแอร์ค่ะ นะคะ ค่ะ แกถามหาหัวหน้า ไม่แล้ว ไปไม่ได้มันเละ มันแบบ แต่ว่าคนดูเยอะเลยนะ หน้าเวทีอ่ะ อาจารย์ซอขึ้นช่วงไหนคะ ขึ้นช่วงไหน ฮะ
พี่ซอได้ขึ้นไหมคะ เอามันสิได้เบิ่งบ่
ขึ้นดึกอยู่
ขึ้นดึกเหรอคะ
ไปแล้ว